อ้ามอ้ามอ้ามโอ้เก่งมากเลยค่ะ
เด็กๆทานเค้กเลยค่ะ
โอ้น่ากินมากเลยกินเยอะๆค่ะกินเยอะ
เค้กอะไรฮะ มันมีเสียงกึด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 อ่ะ
เค้ก ข้างในมีเหมือน
มีอะไร มะพร้าวเหรอ
เออ
ๆมากินค่ะแพรจ๋ากิน กินขนม
มีอะไรอยู่
จิ้มมีซอส
ในครีมอ่ะ
มีซอสมะเขือเทศด้วยนี่เห็นไหม
อร่อยค่ะ เขากินน้ำเปล่าไม่เลย
เรามีขนมเค้กของวันเกิดพระแพรแล้วเราก็มีอะไรคะลูก
เป็นไฟ
มีเฟรนช์ฟราย
วันนี้ป้าแพรเอาใครมาเลี้ยงเพื่อน
วันนี้ ดื่มโอวัลตินด้วยนะคะ ร่างกายแข็งแรงค่ะ
ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มโอวัลตินกันเถอะ
ป้าแพรเอาเค้กมา แบ่งเพื่อนๆกินเยอะเลยค่ะ
ดื่มแล้วไม่ทำเลอะเทอะดื่มแล้วไม่ทำเลอะเทอะดื่มโอวัลตินเยอะๆทำให้ร่างกายเป็นไงคะแข็งแร
แข็งแรง
งโอ้โหดื่มให้เยอะๆเลยจับแก้วดีๆค่ะอย่าทำให้เลอะนะคะถ้าเลอะเดี๋ยวเสื้อผ้าเราเปื้อนหมดเลย เลอะหมดเลยหมดสวยเลยค่ะ
แรกเลยไม่มี กินเลยจ้า
ไอคิวไอคิวก็มีนะคะไอคิวทางโน้น
น้องมีได้เลยจ้า
พี่เบค่ะมาเยอะค่ะ
ถ้ากุ้งยิ้มแสดงว่ามีความหมาย
อ่ะลูกอ่ะ
ลามครับ
อร่อยไหม อร่อยไหมไอคิวเอา
คนไหนโอวัลตินหมดยกมือนะคะใครจะเอาเพิ่ม
นี่คิวเก่งมากเลยลูกวิจารณ์เราลูก
อร่อยไหม
พี่คิวก็อร่อยนะ
อร่อยไหมคะ
มาลูก
เป็นไฟก็มีเพิ่มนะคะใครจะเอาอีกนะลูกนะ
เพิ่มค่ะเพิ่มโอ้ยพี่ตะวันให้พี่ตะวันเยอะๆเลย
ลามเบาๆได้ไหมลูก
พี่ตะวันกินเก่งมากเลย
เอากินเกอร์
ออกมาพูดหมดแล้วเมื่อกี้ เขาบอกว่าให้มาพูดเยอะๆว่าจะ หมดแล้วเหรอคะ
ซื้อมานะลูกนะถุงละ100 กว่าบาท
ไม่ได้ก็หมดแล้วค่ะโบเบเลยค่ะไม่มีแล้วค่ะ
อากินค่ะพี่แพร
โบเบแล้วค่ะ
เราโดเป็นไงเด้อขาฝากไว้ก่อนค่ะฝากไว้เดี๋ยวเทให้นะคะกินเป็นไฟรายด้วยของพี่เปา อร่อยไหมคะน้องฝัน ขนมเค้กอร่อยไหมคะ กินขนมเค้กเยอะๆค่ะขนมเค้กหม่ำนะวันนี้วันเกิดของพี่แพรนะคะ
วันนี้รับ ไปเต็ม โอ้ยไม่ได้รับ
กินเยอะๆเลย
อร่อยนะ
แพรขาหม่ำเยอะๆหม่ำเยอะๆหม่ำเยอะๆแล้วไปโดนกินด้วยอย่าโดนกินอยู่ตรงนี้
ปกติพี่ไม่กินพี่ยังกินเลยวันนี้ สำหรับงานวันเกิดลูกสาว
หม่ำนะคะ
ในเนื้อเสียงเลย พี่น้องจ๋าทางนี้จ้า
อร่อยไหมคะ หม่ำเลย
ทางนี้นะจ๊ะ
เลย
อร่อย
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ดูนนไว้
ไม่น้องไม่น้องไม่น้อง
คุณน่ะ
อร่อยค่ะเค้กป้าเพอร่อยวันนี้